พี่จับได้เลยทุกคันจะหมดไปกำนันอ่ะจบ จะล้างบาง
หนูไม่ได้กินแต่เดี๋ยวหนูขับเอง
กินบอกกินจบกินป่ะ
ผมดื่มมา
เออถูกป่ะไปเที่ยวสงกรานต์ไม่กินได้ไง
ดื่มมา
อ่าถ่ายคลิปผมเลยเรื่องจริงทุกคันเนี่ยพี่จับได้เลยทุกคันจะหมดไปกำนันอ่ะจบถูกป่ะ กินได้ไงพวกกินกูนั่งอยู่บ้านกูกินอ่ะพี่อธิบายเลย อ่าดิ ไอ้ถ่ายคลิปไปเลย รถกูเอง เดี๋ยวจะอธิบายให้อำเภอฟังด้วย แล้วเวลาเมื่อวานน่ะใครมามั่ง ใครไปอยู่กูถามนี้กูเดินนี่ออกเนี่ยใครมั่ง อ่ะเดินนี่ตำรวจไปอยู่ไหนกันหมด อ่ะอธิบายพี่อธิบายเลย อ่ะเดี๋ยวเขาดูมั่ง อ่ะเขาดูมั่งเลย เมื่อวานนี่ขับรถคนเดียวป่ะ พี่เดินอยู่นี่คนเดียวไหม ตำรวจไม่ใครมายุ่งเลย
ที่อยู่ทางเข้าซอยตกส
ไม่ใครมายุ่งเลย
ช่วยวสี่ตลอดปากท่อด้วยเป็นมีเหตุทะเลาะวิวาท
มึงเมา ถูกป่ะมึงกินเหล้ามาไปเที่ยวถูกป่ะ
แจ้งตลอดที่วสี่
เออ แล้วพี่จะเอาอะไรกับมัน
ทางเข้าซอย
พี่เอาอะไรกับมัน
ตกสวสี่ช่วยตลอดปากท่อด้วยเป็นมีเหตุทะเลาะวิวาทเวลานี้
เอาเมื่อวานไม่เคยช่วยผมเลย ผมเป็นคนตรง กินไหมกินเหล้าไหมอันนี้ไม่กินอันนี้กินไหมไม่กินอันนี้กินไหมตอบสิ
ไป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 
อ่านป่ะ อันนี้กินไหมกินเหล้าไหม ไม่กินถามกินเหล้าไหมธรรมดา อ่ากินคนเรากินหมดถูกป่ะแต่บางทีบางอย่างเราไม่ต้อง รู้ถูกป่ะมึงเชื่อพี่เหรอ
ต้องการให้เลิกแล้วตอนนี้มันเกินเวลาแล้วพี่
มึงเชื่อกู ไร้สาระ เวลาจับให้จับจับดิ เอาเวลาขวางทางไม่ใช่มึงจอดมึงจอดมึงจอดอ่ะแต่เวลาขวางทางเคยมาช่วยผมไหม
ไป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 
เฮ้ยอย่ามาไล่นะ
ถ้าถ่ายรูปเมื่อวานผมก็ช่วยคุณ
ไม่ยาใหญ่มาพูดอย่างนี้พี่
ไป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 
พี่เพิร์ พี่เพิร์ก็มาพูดผม
ไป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 
อย่ามาพูดอย่างนี้ผมนะ
รถไม่ล่ะผมไม่ได้
อย่ามาพูดผมนะ พี่เพิร์ก็เมานะเมื่อวานน่ะอย่ามาเก่งกับผม
ดู
ตอนแรกพูด
ก็ต่อหน้าเมื่อวานผมก็ช่วยไหมล่ะผมช่วยปัดรถช่วยปัดรถ
ช่วยอะไร ถ้าผมไม่มาสั่ง
เออ
แกก็อยู่เฉย
ไม่ รูปภาพ
แป๊บนึงเอาได้แกข้าเจอกันแกเมามากี่รอบมาสารวัตรไปดิ
ไปเลยเร็ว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 
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเจอข้าเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อันเนี้ย เอาอย่างเงี้ย เฮ้ยทุกคนโอ้ดูเอาเป่าให้ดูก่อน
สองศูนย์นี่สองศูนย์ซอยตกสเป็นตลอดปากท่า
เอาก็เป่าดิแต่ละเจ้าหน้าที่ขับรถเจ้าหน้าที่
ขอสิบห้าขอสี่
ผมไม่ได้ขับรถแต่เจ้าหน้าที่
ของมอไซค์นะครับของมอไซค์เมื่อกี้
ไปเลยไปเลยไปเลยเจ้าที่เป่าดิ ปฏิบัติปฏิบัติงาน
กำนันไงจะจะนี่เดี๋ยว มันอยู่ที่การประพฤติการประพฤติ
ไอ้อย่ารอก็ได้ข้าวมา อย่าเพิ่ง มานี่มาใกล้ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ
ว่า
เป่าเลย เป่าดิเป่าดิ
ไม่
ชาวบ้านอยากรู้เปล่า เป่าเลยเป่าเลยเป่า
มันสงกรานต์มันมันวันสุดท้ายแล้ว
กูเดินเฉยๆกูไม่ได้เดือดร้อน
กลับ แจ็คพอพี่แจ็คพอปาล์มกลับ ปาล์ม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ